สวัสดีครับตีนะครับภาคภูมิยาปานผู้บริหาร Attitude Clinic ซึ่งวันนี้นะครับตีก็ได้รับเกียรติรับเชิญจากบริษัท Aestec Pharma ให้มาร่วมงาน Best Partner Award 2024 ซึ่งปีนี้นะครับเราก็ได้โล่มาอีกแล้วได้มาทุกปีเลยนะครับในส่วนของ Elite Award 2024 คลินิกที่มียอดซื้อยอดใช้ตัวโปรแกรมฉีดโบท็อกของบริษัท Aestec Pharma ซึ่งปีนี้เราก็ได้โล่เงินนะครับในส่วนของโลโก้ตรงนี้ของคลินิกของเราก็จะเป็นโลโก้ใหญ่เลยนะครับที่ติดโปรโมทประชาสัมพันธ์หรือเป็นตัวช่วยที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของคลินิกของเรา ซึ่งการที่เราจะได้รางวัลจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากลูกค้าทุกคนที่ให้การตอบรับในส่วนของคลินิกของเรานะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆเลยที่เรายังได้รับการสนับสนุนที่ดีแบบนี้ตลอดมาสำหรับคนที่อยากจะทำโปรแกรมฉีดโบท็อกขอฝาก Attitude Clinic ด้วยนะครับคลินิกของเรามีคุณหมออยู่ประจำคลินิกทุกวันไม่ว่าจะสาขาเชียงราย เชียงใหม่ สาขาลำปางและสาขาแม่สายรวมถึงสาขากรุงเทพที่สาขาห้วยขวางแล้วคุณหมอก็ทำเองทุกเคสเลยนะครับรวมถึงตัวยามีทะเบียนอย.ทุกตัวเลยนะครับสามารถตรวจสอบได้ แล้วคุณหมอก็เป็นคนแกะแล้วก็ผสมตัวยาต่อหน้าให้ดูทุกเคสเราจะเน้นย้ำในส่วนของเรื่องความมาตรฐานและความปลอดภัยเป็นหลักสามารถไว้วางใจในคลินิกของเราได้เลยนะครับถ้าอยากจะมาทำโปรแกรมฉีดโบท็อกก็ฝาก Attitude Clinic กันด้วยนะครับ Attitude Clinic Share Your Attitude เผยความงามในแบบคุณ Attitude ปุ๊บสวยปั๊บ